ที่ดิ่งลงไปเนี่ย มันพอดีเลย นะ มันแนวเขานี่เป๊ะๆหมดเลยเห็นไหม ดิ่งตรง นี่เลย อันนี้จะลงลึกเลยนะเราดูเราดูว่าน้ำหนักเราไม่ได้ออก ออกแรงเยอะ แต่ผลที่ได้ออกไปเนี่ยนะ รู้สึกเป็นไงแต่สบายไหม มันชัดเจนนะ ต่อไป ช่วงต้นขาให้แบ่งครึ่งนะ แนวบนวางนี่เลย วางท่าวางให้เต็มนี่ฝ่ามือ ตั้งขามา โน้มตัวลง ดิ่งลง ในกรณีผู้ป่วย ข้อสะโพกนี่ มันติดวางไม่ได้พื้นจะลอยเด่งเนี้ยนะ ต้องเอาหมอนหรือผ้ามาสอดวางนะแต่ในเคสเคสนี้โอเคไม่เป็นไร นะสามารถวางได้ ถ้าเราไม่วางสอดเนี่ยพอกดปุ๊บเนี่ยมันไปจะง้างงัดข้อสะโพกก็เจ็บ นะ ฉะนั้น ต้องหาอะไรมารองให้เขาแต่เขานี่งานนิดเดียวโอเคไม่จำเป็นต้องรองถ้ารองปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อเรากดมันได้ไม่เต็มที่ วาง ตั้งขามา การตั้งขาเนี่ยทำให้การทรงตัวได้ดี กับเราคุกเข่าสองข้างนี้นะ ทำให้เราเกร็งหน้าขา เกร็งหน้าขาบ่อยๆมันจะบีบหน้าหลังส่วนล่างนี้มันจะเจ็บเราเมื่อยพอนวดเสร็จผมเมื่อยมันน่าดูเลย ฉะนั้นวิธีการ เราตั้งขาเราเนี่ยนะ แค่โน้มตัวลงน้ำหนักดิ่งตรงนั้น ขยับเคลื่อนไปวางให้เต็มฝ่ามือ โน้มตัวลง น้ำหนักมันถูกดิ่งตรงเองโดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะ แต่ ลง ไล่ขึ้นไปเรื่อยจนกระทั่งถึงขาหนีบ เห็นไหมเท้าเราเนี่ยเราขยับขึ้นมาได้ตลอดไม่ใช่ว่าพวกเรานี่อยู่เนี่ย นะห่างไปนะ อย่างเงี้ย ใช่ป่ะ นะ แล้วแอนมันทำไมล่ะกดเจ็บนะ นี่ตั้งขานี่แค่โน้มตัวลงไปนะสบาย ใช่ป่ะ หลังก็ไม่ยืดเราไม่ปวดหลังอีก นะ จำไว้ให้แม่นนะ ต่อไป แนวขาด้านในสองช่วงต้น นะส้นมือดัน ทีนี้ถ้านั่งเนี้ยพอสูงไปตัวเราบิดเนี่ยถ้าตัวเราสั้นเตี้ยตัวอย่างนะ อนุโลมได้นะจับขานี่นะ ยกมานิดนึงโอเค ตัวเรานี่พอดีเลยนะ แต่นะ ส้นมือดันนี่เหนียว ใส่เป็นค่อยๆดัน ไล่ขึ้นไปนะ ไล่ขึ้นไปเรื่อย จนกระทั่งถึงอะไร ขาหนีบท้ายกันนี้นะ จากนั้น จับขา เหยียดออกไป นี่คือ เสร็จสิ้นแนวขาด้านใน ง่ายไหม ง่ายครับ นะ ดูอีกรอบหนึ่ง นะทางฝั่งนี้ ซ้ายขวาไม่เกี่ยวนะเหมือนกัน เราถนัดนิ้วไหน อาจารย์อนุโลมได้เลย
หกปี
แต่ขอให้วางจุดทิศทางถูกต้อง นะ แต่ถ้าถ้าเอาตามหลักหนังสือเนี่ยต้องนิ้วนี้วาง นิ้วนี้วางปุ๊บเนี่ยน้ำหนักมันจะไม่มี นะ รอลงนิ้วที่เราไม่ถนัด การบังคับน้ำหนักในกดมันจะแผ่วๆพอแผ่วยังไม่ถึงจุดมันอ่ะ คนถูกนวดคอยลุ้นเมื่อไหร่จะถึงเลยนะ นะอนุโลมเอานิ้วที่ถนัดวางได้เลยนะ แต่ วางนิ้วถูกต้องทิศทางถูกต้องแนวชัดเจนเราวางเลยนิ้วที่ นะ
จากนั้น รอบเดียวใช่ไหมคะหรือว่า
การนวดสามถึงห้ารอบขึ้นอยู่กับอาการ นะ เมื่อเรานวดขาด้านในจบ นวดขาด้านนอก นะ ขาด้านหลัง ให้เสร็จสิ้นก่อนขาหนึ่ง ข้างนี้เสร็จก็เริ่มต้นใหม่อีกข้างหนึ่ง แต่นี่อาจารย์ทวนให้ เราจะเรียนทีละ ทีละเส้นก่อน เราต้องเรียนขาด้านในก่อนนะอย่าใจร้อน นะ อ้าวไล่ไป แนวที่หนึ่ง ในท่าเทพบุตร แนวสอง ในท่าเทพธิดาปานิจี้นิ้วนะไล่มา เสร็จแล้วจุดร่องโคนนิ้วทั้งสี่ร่อง แนวที่สามวางนิ้วตัดเฉียงยืนเข่า ยืนเข่า ไล่ไป ต่อไปก็คือจุดอะไร
หนักนี้
ข้างตะตุ่มนะเราถนัดนิ้วไหนนิ้วนั้นวางได้เลยจี้ไปนะ ต่อไปแนวที่หนึ่ง ขาด้านใน นะ ชิดกระดูกหน้าแข้งด้านในนะ แต่ให้ตึงนิดเดียว โน้มยกโน้มตัวลงไป ทีนี้บังเอิญเนี่ย ตัวเนี่ย ตัวใหญ่ใช่ไหม แล้วมนุษย์เราตัวเล็ก มันเอื้อมไปใช่ไหมกลับไปที่ทำงาน ตั้งขานี้ได้เลย ไหม save ตัวเรา เนี่ย จะจะสอนวิธี save ตัวเราด้วย นะ วางเลยนะแค่โน้มตัวนะดิ่งตรง ถ้าเราเอื้อมอย่างนี้นะนะ นานๆต่อเนื่องนี่มันยืดมันเมื่อยนะมันจะเกร็งหน้าท้องตลอดนะ พวกผู้หญิงเราเนี่ย นวดไปจะปวดหัว เนื่องจากหน้าท้องเกร็งนะเกร็งมีปัญหาพวกนี้ นะบางคนมดลูกอักเสบเลย เรื่องนั้นเกร็งตลอดเวลา ดังนั้นคือบอกว่า ถ้าเราเจอตัวใหญ่ขายาวเนี่ยเราเตี้ยใช่ไหม วางนิ้วนี้เลยนะ นะแต่ให้เป็นเรื่องเดียว โน้มดิ่งตรง ตัวเราสบายนะ นะ ไล่ขึ้นไปแต่ยาวขาข้างนี้นะขาข้างนี้ นะ มันต้องขา นะนับมาลักษณะนี้ นะไล่ไปตามโค้งเข้าใจยัง หลังจากนั้นจับงอนะแตะข้อเข่านี่จับนี่ นะ ครับแตะปุ๊บนะส้นมือที่วาง เนี่ยแนวศอก นะ นะ ลักษณะนี้วาง ขอคารวะ นะกดไล่ขึ้นไป นะ กดไปนี่เราเมื่อยตั้งขาได้ไหม ได้นะ ขอให้น้ำหนักเป็นดิ่งตรง นะ แต่แล้วก็ต่อยาวนี่เลยนะนะ นะขยับมานะขยับมานะไล่ไปจนกระทั่งถึงธานี ต่อไปแนวศอกกันใน กันนะตอนนี้มันพอสูงขึ้นมันตัวเรานี่เอียงบิดใช่ไหม ท่านั้นเป็นไง นะบิดอยู่ แล้วก็ปรับนี่โอเค กันในตัวเราตรง นะ กล้ามเนื้อสองข้าง balance นะ น้ำหนักก็ชัดเจนด้วย แต่ถ้าอยู่เนี้ยนะมันเราฝืนอ่ะ มันบิดนะบิดในตัวด้วย มันต่างกันแล้ว เข้าใจยัง นะ โอเคอ้าวมานะประจำที่ นะ จัดท่า